ไอเดียทำเงิน วันนี้นำเสนอเรื่อง Online Food Service ธุรกิจบริการอาหารออนไลน์โอกาสทองในยุคดิจิทัล สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด ในยุคที่ชีวิตเร่งรีบการเข้าถึงเทคโนโลยีกลายเป็นส่วนหนึ่งของทุกวัน และผู้คนมองหาความสะดวกสบายสูงสุด ธุรกิจบริการอาหารก็ต้องปรับตัวครับ Online Food Service หรือธุรกิจบริการอาหารออนไลน์ไม่ได้เป็นแค่เทรนด์ แต่คือการปฏิวัติวงการอาหารที่เปิดประตูโอกาสมหาศาลให้กับผู้ประกอบการ ไม่ว่าคุณจะเป็นเชฟที่มีฝีมือมีใจรักการทำอาหาร หรือแค่มองเห็นโอกาสในธุรกิจนี้ นี่คือสนามที่คุณสามารถลงมาเล่นและสร้างความสำเร็จได้ ลองย้อนไปดูเมื่อไม่กี่ปีก่อน การสั่งอาหาร เดลิเวอรี่ อาจจะจำกัดอยู่แค่ร้านพิซซ่าหรือฟาสต์ฟู้ดบางแห่ง แต่ในวันนี้คุณสามารถสั่งอาหารได้แทบทุกประเภททุกร้าน และส่งตรงถึงประตูบ้านคุณในเวลาไม่กี่นาที สิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะการเติบโตของแพลตฟอร์มออนไลน์ และพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ซึ่งก่อให้เกิดธุรกิจใหม่ๆ ที่น่าสนใจมากมาย ทำไม Online Food Service ถึงน่าสนใจและมีศักยภาพสูง ข้อที่หนึ่งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ผู้คนต้องการความสะดวกสบาย ประหยัดเวลาและมีตัวเลือกหลากหลาย การสั่งอาหารออนไลน์ตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ข้อที่สองเข้าถึงลูกค้าได้กว้างขึ้น ร้านอาหารไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านใหญ่โต หรือตั้งอยู่ในทำเลทองอีกต่อไป เพียงแค่มีครัวที่มีคุณภาพและใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ คุณก็สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทั่วเมือง ข้อที่สามต้นทุนเริ่มต้นยืดหยุ่น คุณสามารถเริ่มต้นด้วยครัวขนาดเล็กที่บ้าน Home Kitchen หรือเช่าพื้นที่ครัวกลาง Cloud Kitchen ซึ่งช่วยลดต้นทุนการลงทุนหน้าร้านไปได้มหาศาล ข้อที่สี่ข้อมูลและการวิเคราะห์ แพลตฟอร์มออนไลน์ช่วยให้คุณเข้าถึงข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าได้ ทำให้สามารถปรับปรุงเมนู โปรโมชั่นและการบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่ห้านวัตกรรมไม่หยุดนิ่ง ธุรกิจนี้ยังคงมีพื้นที่ให้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการบริการ เมนูอาหารหรือเทคโนโลยีที่นำมาใช้ โอกาสทางธุรกิจที่หลากหลายใน Online Food Service ธุรกิจบริการอาหารออนไลน์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเป็นร้านอาหาร ที่เข้าร่วมแอป Delivery เท่านั้นแต่ยังแตกแขนงออกไปได้อีกมากเช่น ข้อที่ หนึ่ง ร้านอาหารออนไลน์ Online Restaurant Cloud Kitchen แนวคิด สร้างแบรนด์อาหารที่เน้นการขายผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น ไม่มีหน้าร้านสำหรับนั่งรับประทานแต่มีครัวสำหรับทำอาหารโดยเฉพาะ หรืออาจจะใช้พื้นที่ในครัวกลาง share kitchen ที่มีการแบ่งปันอุปกรณ์และพื้นที่กัน ข้อดี ลดต้นทุนค่าเช่าและตกแต่งหน้าร้านโฟกัส กับการผลิตอาหารและส่งมอบได้อย่างเต็มที่ ตัวอย่าง ในต่างประเทศมีแบรนด์อย่าง Sweetgreen ที่เริ่มต้นจากการเป็นร้านอาหารที่เน้นเมนูสุขภาพ และขยายสู่การมีครัวกลางเพื่อรองรับการสั่ง เดลิเวอรี่ ในไทยเองก็มีร้านอาหารจำนวนมากที่ผันตัวมาทำครัวกลาง หรือร้านอาหารเล็กๆที่รับเฉพาะออเดอร์ออนไลน์ ข้อที่ สอง บริการจัดส่งอาหาร Food Delivery Platform แนวคิด เป็นตัวกลางเชื่อมต่อระหว่างร้านอาหารกับลูกค้า โดยมีระบบจัดการออเดอร์และเครือข่ายไรเดอร์สำหรับจัดส่ง ข้อดี สร้างรายได้จากค่าคอมมิชชั่นร้านค้า ค่าจัดส่งและค่าโฆษณา มีฐานผู้ใช้งานจำนวนมาก ตัวอย่าง ยักษ์ใหญ่ในตลาดอย่าง GrabFood Foodpanda Lineman ShopeeFood พวกเขาได้เปลี่ยนพฤติกรรมการกินของผู้คนอย่างสิ้นเชิง และสร้างงานให้กับผู้ขับขี่นับแสนคนทั่วประเทศ ข้อที่ สาม บริการ Meal Kit Ready to Cook แนวคิด จัดส่งวัตถุดิบที่เตรียมพร้อมและหั่นมาแล้ว พร้อมสูตรอาหารให้ลูกค้าไปปรุงเองที่บ้าน เหมาะสำหรับคนที่อยากทำอาหารเองแต่ไม่มีเวลาเตรียมหรือไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ข้อดี ตอบโจทย์คนรักการทำอาหารที่ต้องการความสะดวก ลดขยะอาหารและสร้างประสบการณ์ใหม่ๆในการทำอาหาร ตัวอย่าง แบรนด์ต่างประเทศอย่าง Blue Apron หรือ HelloFresh ได้รับความนิยมอย่างมาก ในไทยเองก็เริ่มมีผู้ประกอบการหันมาทำธุรกิจแนวนี้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยอาจจะเน้นวัตถุดิบท้องถิ่น หรือเมนูเฉพาะทาง ข้อที่ สี่ บริการ Subscription Meal Service อาหารส่งตรงถึงบ้านแบบรายสัปดาห์รายเดือน แนวคิด จัดทำและจัดส่งอาหารตามโปรแกรมที่ลูกค้าเลือก เช่นอาหารคลีนอาหารเพื่อสุขภาพ หรืออาหารสำหรับคนที่มีข้อจำกัดทางโภชนาการ โดยส่งให้เป็นประจำทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน ข้อดี สร้างรายได้ประจำ Recurring Revenue จากลูกค้าประจำ สร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้า ตัวอย่าง ร้านอาหารคลีนออนไลน์หลายแห่งในไทย ที่ให้บริการจัดส่งอาหารเป็นเซตรายสัปดาห์ หรือแม้แต่บริการจัดส่งอาหารสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเฉพาะโรค เริ่มต้นธุรกิจ Online Food Service ได้อย่างไร ข้อที่ หนึ่ง สำรวจตลาดและหาจุดเด่น คุณต้องการขายอาหารประเภทไหน กลุ่มเป้าหมายคือใคร อะไรคือสิ่งที่จะทำให้คุณแตกต่างจากคู่แข่ง ข้อที่ สอง พัฒนาเมนูและคุณภาพ รสชาติอาหารเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ต้องอร่อย มีคุณภาพ และน่ารับประทาน ข้อที่ สาม แพลตฟอร์มและช่องทาง เลือกว่าจะใช้แพลตฟอร์ม เดลิเวอรี่ ที่มีอยู่แล้ว หรือสร้างเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของตัวเอง หรือทำควบคู่กันไป ข้อที่ สี่ การตลาดและการโปรโมท ใช้โซเชียลมีเดียเว็บไซต์ หรือการโฆษณาออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ข้อที่ ห้า การจัดการการผลิตและการจัดส่ง วางแผนระบบครัว การบรรจุหีบห่อ และการจัดส่งให้มีประสิทธิภาพรวดเร็ว และรักษาคุณภาพอาหาร ธุรกิจบริการอาหารออนไลน์คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในยุคดิจิทัล หากคุณมีใจรักในการทำอาหาร มีความมุ่งมั่น และพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัวไปกับเทคโนโลยี นี่คือสนามที่คุณสามารถสร้างแบรนด์ของคุณเอง และส่งมอบความอร่อยให้กับผู้คนได้ทั่วถึง อย่ารอช้า ลองเริ่มต้นก้าวแรกในโลกของ Online Food Service วันนี้ คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจอาหารออนไลน์คนต่อไปที่ประสบความสำเร็จ จบแล้วครับ ถ้าชอบก็ติดตามตอนต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ไอเดียทำเงิน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ